สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 13 มิถุนายน เราระลึกถึงนักบุญอันตนแห่งปาดัว พระสงฆ์และนักปราชญ์ของพระศาสนาจักร นักบุญอันตนมีเป้าหมายที่จะ เป็นมรณสักขีขององค์พระเยซูเจ้า ต้องการที่จะยืนยันความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า ต้องการตายเพื่อเป็นมรณสักขีเพื่อยืนยันความเชื่อ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีพระประสงค์ให้อันตน ได้ มีชีวิตอยู่เพื่อที่จะช่วยเหลือคนยากจน ช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วย ผู้ที่ได้มาสัมผัส นักบุญอันตนได้สัมผัสเขา เขาก็หายจากอาการเจ็บป่วย ทั้งที่โรคร้ายต่างๆก็ ไม่สามารถจะหายได้ แต่โดยอาศัย พระฤทธานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านทางนักบุญอันตน เป็นพระเมตตารักของพระองค์ ผ่านทางนักบุญอันตน จึง ทำให้นักบุญอันตนได้เป็นเครื่องมือขององค์พระผู้เป็นเจ้าในการช่วยเหลือคนยากจน ผู้ที่เจ็บป่วยสิ้นหวังหมดกำลังใจ และก็ทวีอาหารให้กับคนยากจน นี่คือ ชีวิตของบุคคลบุคคลหนึ่งที่มีเป้าหมายชัดเจน แต่ที่สุดแล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีพระประสงค์ ให้นักบุญอันตนได้ มีชีวิตอยู่เพื่อที่จะช่วยเหลือคนยากจน ชีวิตที่มีความชัดเจนในเป้าหมายของตนเอง ก็จะทำให้การเดินทางของชีวิตไม่เสียเวลา แต่ว่าขึ้นอยู่กับพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่ามีพระประสงค์เช่นนี้หรือไม่ สุดแท้แต่น้ำพระทัยของพระองค์ ชีวิตคริสตชนจึงต้องมอบวางไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ ทำตามน้ำใจตนเอง เป้าหมายต้องการอย่างนี้ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีพระประสงค์อย่างนี้ก็ต้องเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ เหมือนกับที่นักบุญอันตนเราร่วมใจกันระลึกถึงในวันนี้นะครับ จากหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่ 1 ในบทที่ 18 ข้อ 41 ถึงข้อ 46 นะครับ วันนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ยังทรงให้โอกาส กับกษัตริย์อาคับอยู่นะครับ ผ่านทางประกาศกเอลียา เอลียาเองก็จงรักภักดีต่อกษัตริย์อาคับ ไม่ได้ที่จะ ว่าร้ายไม่ได้ที่จะ หนีหายไปจากท่านก็เตือนท่าน สุดท้ายแล้วเช่นเดียวกันกับองค์พระเยซูเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงตรัสเตือนธรรมาจารย์และฟาริสีในวันนี้ เรื่องของการอย่าใช้อารมณ์ อย่าต่อว่าผู้อื่น อย่าโกรธเคืองผู้ใด ถ้ามีปัญหากับ ผู้อื่น ก็จัดการพูดคุยเจรจากัน ให้เกิดสันติ จะก่อให้เกิดความสุข แก่ทั้งสองฝ่าย ตอนหนึ่งของพระวรสาร องค์พระเยซูเจ้าทรงเคยตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า อย่าโกรธข้ามวันเลย ให้สิ้นสุดไปในวันนั้นๆ การโกรธข้ามวันก็ก่อให้เกิด การบาดหมางใจยิ่งซึมลึกมากขึ้น ชีวิตไม่มีอะไรเป็นของตนเอง เป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งหมด อย่าได้วางตนเองไว้เป็นศูนย์กลางสำหรับทุกเรื่องราวในชีวิต มีแต่เพียงองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่เป็นศูนย์กลางชีวิตของผู้ที่มีความเชื่อและมีความรักในพระองค์ นะครับ ชีวิตคริสตชนจึงคือผู้ที่ต้องสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้โอกาสตนเองในการดำเนินชีวิตอยู่ในสังคม การดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมบุคลิกภาพที่ดีที่สุดต้องเป็นเหมือนกับพระฉบับแบบขององค์พระเยซูเจ้า นั่นก็คือสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตน ผมขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ